ครับผม อันนี้เป็นงาน ดัดแปลงนะครับ รีโมทให้สามารถใช้ แบต Lipo ได้นะครับผม ตัวนี้เป็น รีโมท รถเรือพวกนี้นะครับ เป็นรีโมทแบบไกปืนนะครับ เป็นรีโมทไกปืนนะครับผม ของเดิมจะเป็นรางถ่านนะครับ ใช้ถ่าน4ก้อนนะครับ รีโมทพวกนี้จะรู้กันนะครับว่ามันค่อนข้างกินถ่านนะครับผม คือถ้าไม่หาถ่านชาร์จก็ แปลงใช้วิธีดัดแปลงเอาก็ดีนะครับ อันนี้แต่ในกรณีนี้ลูกค้ามีแบต Lipo อยู่แล้วนะครับ ส่งมาให้ผมดัดแปลงนะครับ เราก็ใช้ตัว BC นะครับผม ตัวนี้เป็นตัว 5 แอมป์นะครับ เอาพุตออกไป 5 โวลต์นะครับ ซึ่งก็เพียงพอที่จะเปิด รีโมทนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว <coughs> เมื่อเราทำการดัดแปลงเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบเปิดให้ดูนะครับผม ครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคครับทำการ modify เรียบร้อยนะครับ อันนี้ทดสอบเสียบแบต Lipo นะครับ แบตที่เราเล่นเครื่องบินกันนะครับ อันนี้ทดสอบที่แบต3เซลล์ 3,000 มิลลิแอมป์ 50C นะครับ นี่นะครับผมทำแจ็คออกมาให้เรียบร้อยนะครับ เนื่องจากแบต Lipo เนี่ยที่เราใช้เล่นกันนะครับ มันก็จะมีขนาดของมันซึ่งใส่ลงไปในรางถ่านเนี่ยน่าจะลำบากนะครับ ก็เลยทำสายออกมาให้นะครับ แล้วก็ เอาแบต Lipo มาติดตั้งบริเวณนี้ก็ได้นะครับ ติดตีนตุ๊กแกเข้าไปนะครับผม แบต Lipo ก็จะได้ไม่ตกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราทดสอบกันนะครับ เปิดใช้งาน นะครับ ไฟติดนะครับ ลองกดปุ่ม โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม รับรองได้ครับว่าประหยัดค่าแบต 2A ไป หลายตังค์แน่นอนครับผม เพราะว่าแบต 2A นะครับ แบบว่า บ้านๆตลาดเลยนะครับ แพ็คหนึ่งก็ประมาณ 30 บาทนะครับ รีโมทพวกนี้นะครับ เวลาเราใส่ ถ่าน 2A นะครับ ถ้าเราเล่นทุกวันนะครับ อาทิตย์หนึ่งมีเปลี่ยนนะครับ 2 ครั้งแน่นอนครับผม นะครับ 2 ครั้งก็ 60 บาทนะครับ บางคนเล่นบ่อยๆ เล่นเยอะ ก็จะต้องยิ่งใช้ถ่าน 2A บ่อยขึ้นเยอะขึ้นนะครับ สู้ถ้าเกิดคนที่มีแบต Lipo อยู่แล้ว หรือคนที่มีถ่าน 2A นะครับ ที่เป็นถ่านชาร์จนะครับ จะดูคุ้มค่ากว่านะครับผม โอเคครับ ระยะยาวนะครับ เซฟเงินได้เป็นพันนะครับ บอกได้เลยนะครับผม ว่าผมเคยใช้ถ่าน 2A ธรรมดาเล่นมาก่อนแล้วนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ มาครับ มาเล่นกันอย่างสนุกปลอดภัยแล้วก็ประหยัดครับผม โอเคครับ คนรัก RC ทุกท่าน สวัสดีครับ มาครับ มาเล่น RC กัน